โพสต์ขอบคุณหนุ่มกรรชัย อดีตภรรยาขอบคุณหนุ่มกรรชัย สุดท้ายความจริงก็ชนะทุกอย่าง กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสนั่นวงการบันเทิงขึ้นมาอีกครั้งสำหรับกรณีของกระต่ายพรรณนิภากับไพบูลย์แสงเดือน หลังออกมาประกาศนะครับว่ามีลูกด้วยกันพร้อมกับบอกว่าเกิดจากความรักของทั้งสองคนนะครับและครูไพบูลย์เนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นอดีตภรรยาที่เลิกกันไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ งานนี้นะครับไม่พ้นนะครับเจอดราม่าซัดกลับนะผ่านโซเชียลถึงแม้ว่าบางโพสต์จะถูกลบออกไปทันทีนะแต่ชาวเน็ตก็แคปไว้ได้ทันนะครับและล่าสุดนะครับวันที่ สาม สิงหาคมนะครับอดีตภรรยาครูไพบูลย์ก็ได้ไปร่วมรายการโหนกระแสและได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก และภาพคู่กับหนุ่มกรรชัยนะครับโดยระบุข้อความว่าขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยและทีมงานโหนกระแสทุกท่านทนายเกิดผลขอบคุณเพจมัทุศรตลาดล่างอัปเกรดขอบคุณแอดมินที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วเตือนสติว่าให้เอ๋สู้เพื่อตัวเองความจริงเอ๋ไม่คิดที่จะพูดแล้วเอ๋กลัวจะเจ็บแบบสามปีก่อนแต่เพราะได้กำลังใจจากทางเพจและเพื่อนๆแล้วก็คนรอบตัวเพื่อนทุกคนนะครับปกป้องเราแต่เราทำไมไม่ออกมาปกป้องตัวเองบ้างตลอดสามปีที่ผ่านมาเจ็บแค่ไหนอดทนเก่งแค่ไหนสุดท้ายความจริงก็ชนะทุกอย่างไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมันขอแค่เราได้พูดความจริงบ้างต่อไปนี้ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกไม่ขอจองเวรกับใครแฮชแท็กนะครับหลุดพ้นสักทีนะตัวฉันสรุปนะครับอดีตภรรยาครูไพบูลย์ได้พูดความในใจหลังอัดอั้นเรื่องราวมาถึงสามปีนะไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะแทงข้างหลังนะครับพร้อมกับบอกว่าหลุดพ้นสักทีนะไม่ขอจองเวรกับใครอีกนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง